สวัสดีครับ สวัสดีบ่ายๆเย็นๆครับ5 โมงกว่าแล้วครับ แดดร่มลมตกแล้วครับ นี่ครับเดินเมื่อกี้ขับรถมาพาลูกมาขับรถเลาะนาเปลี่ยนบรรยากาศครับพอดีลูกมันชอบอ้อนๆครับ ก็เลยพามานั่งมอไซค์ขับรถชมวิวครับ เห็นน้ำครับน้ำลดลงเยอะมากครับนี่ครับ ขอบลงไปเงี้ยครับ ลงไปเป็นซอกเลยครับ นึกขึ้นได้ครับ <laughs> ผมละขี้ลืม ผมนึกขึ้นได้ว่าผมดักลอบไว้ นี่ครับน้ำลงเยอะมากเนี่ยตอนแรกขอบนู่นครับตีนยูคาน่ะลงไปเป็นศอกครับศอกกว่ากับ2 ศอกครับข้างล่างเนี่ย นี่ครับ ลอบผม ตอนแรกเกือบมิดนะครับนะผมเหลือไว้สักคืบกว่าๆครับไว้เผื่อปลาเข้าไม่ให้มันหายใจไม่ตายครับ นี่ครับเกือบแห้งเลย <laughs> เอาลูกมาครับไม่สะดวกในการพยายามลืมไว้วันนี้เป็นวันที่2แล้วครับ เลยกลับบ้านไปส่งลูกไว้ให้ ที่บ้านดูก่อนครับ เลยเอากระแป้งมายามครับ รอบนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับผมดักมานี่ได้แต่เต่าแต่ปู ปลาก็ได้นิดหน่อยครับมาดูนะครับว่าจะหมานไม่หมานครับ โอ้น้ำปลาขึ้นเยอะครับ โอ้น้ำแดงนี้ไม่รู้ว่ามีปลากดหรือเปล่านะครับ อยากได้ปลากดตัวใหญ่ใส่แกงหน่อไม้ครับไปครับเดี๋ยวไปลุ้นข้างล่างกัน นะครับน้ำไหลแรงมาก แต่ไม่เห็นมีปลาโดดนะครับทุกทีมันจะมีปลาขาวโดดนะครับปลาขาวปลาตะเพียน โดดอันนี้ไม่โดดสงสัยน้ำมันยังขุ่นอยู่มั้งครับขุ่นแล้วก็น้ำแรงอยู่มั้ง อ้าวมีปลาขึ้นครับ อ้าวแล้วผมนึกว่ามีพวกมายามไปแล้ว ไม่รู้ว่ายังอยู่เยอะหรือเปล่านะครับ โอ้ นะครับลอบก็ทำเองครับ <laughs> ใช้ก้านร่มนะครับก้านร่มที่เป็นสีๆครับ ร่มอันละ100ครับ100 120นะเมื่อก่อนอะ เมื่อกี้เห็นปลาขึ้นครับน่าจะมีตัวแต่ไม่รู้เยอะเอาเห็นหลังครับเอาปลาหมอโอ้โหเดือด เอาเดือดมีปลาช่อนเรียบร้อยอย่างนี้ เอาแล้วได้กินปลาเขาแล้วครับรอบนี้ไม่ได้กินปลามานาน ได้ตัว2 ตัวครับบางทีอะ โอ้ปลากระแยงตัวสวยนะครับนี่ เอาไม่ใช่ปลากดนะครับปลาขยงนะเนี่ยขยงแต่ไม่ใช่ขยงข้างลายครับขยงเขาเรียกขยงอะไรไม่รู้นะ เอาปลาช่อน2 ตัวครับมีปลากระดีปลาหมอ นี่ครับปลากระแยงโอ้ได้ชูชีอยู่ครับนี่ปลากระแยง ไซส์กำลังสวยครับ ถ้าไข่ด้วยจะดีครับเดี๋ยวเทใส่กระแป้งให้อยู่ครับเอาแล้วเอาแล้วดีนะครับลอบไม่หาย นี่ครับ <laughs> ตะกร้อใส่เหยื่อไว้แต่เหยื่อไม่ได้ใส่นานแล้วครับยังไม่ได้เอากลับเลยใส่ทิ้งไว้เลยครับเห็นน้ำมันมา โอเคครับไม่มีขาดครับ โอ้ขาดหน่อยครับนี่ นี่ครับขาดหน่อย ไม่เป็นไรครับยังใช้ได้อยู่ เดี๋ยวหาอะไรมัดเอาครับนี่รอยผมมัด โอเคครับเดี๋ยวไปเทใส่กระแปงก่อน นี่ครับเอาขึ้นมาข้างบน <laughs> ข้างล่างไม่ถนัดครับถือโทรศัพท์มือนึงด้วยแล้วก็มันชันครับกลัว <laughs> ไหนๆก็เข้าแล้วกลัวไม่ได้กินปลาครับ หลุดไปนี่ฮาเลยนะครับเนี่ย ยิ่ง ไม่ค่อยอยากจะได้ปลาอยู่ครับ เอาละครับ หมานแรกครับของปีนี้เลยเนี่ย ทุกทีจะได้ตัว2ตัวครับโหนี้ได้เป็น10เลยครับ หลายอย่างเลยครับปลา มีทั้งปลาขยงปลากระดี ปลาหมอ ปลาหมอก็ตัวใหญ่ครับ ปลาช่อนเป็นปลาช่อนไซส์ปลาเกลือปลาช่อนป๊อก ตัวน้อยๆครับโอ้โหปลาหมอตัวใหญ่เยอะครับ โอ้โหน่าไปปิ้งทำตำพริกแดงครับ ยังไม่มีโอกาสทำกับข้าวให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วครับให้ ที่บ้านทำกับข้าวครับส่วนใหญ่เวลาจะไม่ตรงครับผมออกไปหาวัตถุดิบ ที่บ้านก็ดูลูกด้วยแล้วก็ ทำกับข้าวรอด้วยครับ เลยเวลาเลยไม่ค่อยตรงกันครับ ครับมาดูกันครับ หมานแรกของปีครับ <laughs> ส่วนใหญ่จะได้ตัวสองตัวครับมาแล้วมาแล้ว หอยมั่งปลามั่งครับ โอ้โหปลาขยงตัวสวยครับขออภัยครับ ขออภัยกล้องสั่นนะครับเมื่อกี้ ลืมตัวครับ เอามือจับสองมือ <laughs> จับเขย่าสองมือเลยกล้องน่าจะสั่นหน้าดูครับ ขออภัยครับถ้าเวียนหัว <laughs> มือใหม่ครับ หัดถ่ายหัดดักครับ อยากให้ ผู้ชมที่ไม่มีโอกาสมาดูวิถีชีวิตบ้านนอกครับ ได้มารับชมบรรยากาศครับ บรรยากาศบ้านดงครับว่าหากินยังไงอะไรยังไงครับ ได้ บรรเทาความเครียดผ่อนคลาย ไม่เครียดครับดูสนุกสนุกบันเทิงไหมครับ ผม ไม่ใช่สายหมันเท่าไหร่ครับ พอได้อยู่ได้กินเฉยๆครับ นี่ครับ พอ ปลาช่อนไซส์ปลาเกลือครับ ปลาขยงปลาอะไรก็เดี๋ยวทอดกรอบครับนี่ปลาหมอ ไอตัวนี้นะปากเลอะแล้วครับน่าจะเข้ามานานแล้วนะ โอเคครับหอยเหยเดี๋ยวไปทุบ ให้เป็ดให้ไก่ได้ครับที่บ้านแม่ยายเลี้ยงหลายอย่างครับเราหาวัตถุดิบมาโอ้ปลาขยง โอ้ปลาขยงอ้วนๆเลยครับไม่รู้ไข่ป่ะนะ เนี่ยครับ ป่องๆเลยครับนี่ นี่ครับ ท้องใหญ่ๆเลยครับ รอบก็ขาดแล้วครับ โอ้สภาพ โบมาแล้วครับ ทำมา2-3 ปีแล้วครับปีนี้เข้าปีที่3แล้วมั้งน่าจะปีที่2ปีที่3นี่แหละครับ ทำง่ายๆครับเอาขาล่มมานะครับ เอาก้านล่มครับ ก้านล่มที่เป็นหลายๆสีครับก้านบางๆมางอแล้วก็ ตะข่ายหุ้ม ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ครับ มันอ่อนก็เลยเอาไม้ขัดๆไว้ครับ ส่วนไอ้อันนี้ก็ ศึกษาจากอินเทอร์เน็ตแล้วครับ เขาเรียกอะไรเนี่ยเรียกงาหรือเรียกอะไรนะครับ เป็นเชือกทำง่ายๆครับเป็นตะข่ายทำง่ายๆ โอเคครับเดี๋ยวไปดักทิ้งไว้ ได้กับข้าวแล้วครับ โอ้ยปลาช่อนจะกระโดดครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับรับชมแล้ว รบกวน คนละซับคนละไลค์คนละแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ให้ช่องน้อยๆเติบโตไปยิ่งใหญ่ไปด้วยกันครับเติบโตไปด้วยกันครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณมากครับนี่ครับ วิถีชีวิตบ้านดงครับขอบคุณครับ นะครับใส่ไว้ยังเก่าแล้วครับเอากระทงกระถินมาแปะๆนะครับน้ำมันลดเยอะ <laughs> มันเห็นโล่งโจ้งครับผมกลัวโดนลัก ลองใส่ไปครับถ้าพรุ่งนี้หรือ สายๆยังไงถ้ามาเช็คแล้วมันเข้าไม่ดีเดี๋ยวย้ายครับฝั่งนี้มันจะเป็นป่ามากกว่าครับไม่รู้มันจะเข้าดีกว่าหรือเปล่านะ มันจะรกๆหน่อยครับ ไม่งั้นเดี๋ยวย้ายลงมาย้ายฝั่งนี้ครับลองดักก่อนครับเผื่อมันจะเข้าดีเพราะน้ำ เพิ่งมาลงวันนี้แหละครับเมื่อวานยังไม่เยอะเท่าไหร่ เมื่อวานยังไม่ลงเยอะเท่าไหร่เนี่ยวันนี้ลงเป็นศอกกว่าแล้วครับฝั่งนี้ โอเคครับ ผมครับ